ก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะคุณโซดา ข้าวทิพย์ ได้นอนหรือยังคะ หรือว่า ตื่นเช้า คงจะยังไม่นอนเนาะคุณโซดา ตื่นเช้าเช่นกันนะคะคุณโซดา ตื่นเช้าขึ้นมาคงจะรีบไป มีการมีงานเนาะ ขอบคุณค่ะคุณเสรีเมืองขุนแม่ทีนเสียงเบา นึกว่าท่องคาถา อื
นี่คันได้คนมาซื้อผักหวานมาถุงละร้อยเด้อ
ม อืม
เหนื่อยเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่
ถุงละเอาประกาศสีไม่ได้เลย
เข้ามาคอยเติมไลค์นะคะ สวัสดีครับ ปุยนุ่นแม่นาคที่รัก ขอบคุณค่ะคุณเสรีเมืองขุน สวัสดีครับแม่ศรี สวัสดีเช่นกันค่ะ คุณสุนันทานะคะ ขอบคุณค่ะคุณสุนาธา สุนันทานะคะ วงมยุราเนาะ สวัสดีค่ะแอดทีน ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยนะคะ กดให้แล้วค่ะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะคุณสุนันทาเนาะ ขอบคุณทั้ง สิบเจ็ด ท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ด้วยกันเช้านี้นะคะ แม่ถิ่นก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสายค่ะ <coughs>
เอามาเฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้นะ
อืม ยังไปสกลอยู่
บ่ไปเลย
ไปหาซื้อสายนั่นละ มันไม่ได้อันชาติ
ถูกเนี่ยเนาะเฮ้ย กันแล้ววันละเงินสองไหลชื่อของเขาซื้อมาแล้วตีดเอาซื้อของกัน
อืม อืม
เอาไปทั้งสองอันนอนอันนอนที่กันว่าละหันตัวนี้เชื่อก็ ขายจนเบิดแล้วเดี๋ยวทำไม
อืม นั่นละ
เขาโพดโด
ขอบคุณค่ะแอดปุยนุ่นพี่มาก สวัสดีจ้าที่รัก อ๋อ พี่มากมาแล้วเหรอคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะแอดปุยนุ่นค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาคอยเติมไลน์เนาะ ให้กำลังใจกัน ขอบคุณค่ะคุณแม่สีต้องขายของค่ะ เลยตื่นแต่เช้า อ๋อ ขอให้ขายดิบขายดีเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันเด้อค่ะ คุณแม่สีนะคะ แอดปุยนุ่นชนทิชานะคะ คุณโซดา เรายังไม่ได้นอนเลยจ้าเพื่อน อ๋อ ค่ะ ยังไม่นอนก็นอนเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ค่ะ พี่มากมาแล้วนะคะ เพิ่งมาหรือ <chuckles> ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ แอดปุยนุ่นนะคะ คุณโซดานะคะ ที่เข้ามาคอยเติมไลค์เนาะ เช้าแล้วนะคะ ที่รักรบกวนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ ตื่นได้แล้วค่ะ ตอนนี้สายแล้วนะคะ เขาไปไหนมาไหนกันหมดแล้วเด้อค่ะ ของแม่ถิ่นนะคะ ตอนนี้ หนึ่งศูนย์เก้า นะคะ ขอบคุณเช่นกันจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ พี่มากมาแล้ว <chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ แอดปุยนุ่นนะคะ Take care นะ ข้าวทิพย์ ขอบคุณค่ะ คุณโซดานะคะ แอดปุยนุ่นชนทิชาแม่ศรีสวัสดีจ้า โอ้คุณประสิทธิ์ ทำไมตื่นแต่เช้าจังเนาะค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณประสิทธิ์นะคะ กดให้แล้วโฆษณาจบแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพรทิพย์นะคะ ขอบคุณนะคะ มากดให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะ แต่จะไปนอนก่อนค่ะ ห้าทุ่มทางนี้ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ คุณพรทิพย์ นอนหลับฝันดีเด้อค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามาเติมไลค์ นอนได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพรทิพย์ให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ แอดปุยนุ่นชนทิชาเนาะ คุณโซดา take care too ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณประสิทธิ์นะคะ ตื่นมาขายของครับ จ้า ขอให้ขายดิบขายดีเด้อค่ะ ขอให้มีคนลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะคะ พี่ประสิทธิ์ คุณพรทิพย์ สวัสดีจ้า ขอบคุณเช่นกันนะคะ ที่ได้ตื่นมาขายของเช่นกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่บุญถิ่นก็ขายของเหมือนกันนะคะ ก็ขายมะขามหวานผักหวานเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ใครจะสั่งก็ได้นะคะ ผักหวานก็มีค่ะ มะขามหวานมะขามเปียกก็มีนะคะ กล้วยก็มีค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ๋อ แม่ฮันนี่ก็ตื่นมาแต่เช้าเหมือนกันเนาะ ตอนนี้แม่ฮันนี่ก็ลุกขึ้นมาแล้ว ไลฟ์สดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศยามเช้าเห็นไหมคะ สวยงาม